สวัสดีครับ ck การช่างนะครับร้านเคปลาที่ดังที่สุดในประเทศไทยชั่วโมงนี้นะครับออกอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นกระจังนะครับกระจังของ m ิส s u บิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับ2019ิบเถึง21อ็ดนะครับบาย ck การช่างนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับถอดทำแยกทำให้ทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ สีเคการช่างครับลูกค้ารีเคสมานะครับจัดให้นะครับตามต้องการนะครับนี่ครับอยากได้เคปล่าใช่ไหมจัดไปนะครับสีเคการช่างอยุธยานะครับตามใจลูกค้านะครับมาสภาพไหนหลอกกลับไปหรือบริล e ที่ i นะครับชัดเจนนะครับถอดทานะครับทุกชิ้นส่วนนะครับสีเคการช่างนะครับคุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับชิ้นส่วนไหนตรงไหนจัดให้นะครับ ตามคําเรียกร้องนะครับนี่นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นฐานกระจังนะครับของปาเจโลนะครับย้ำนะครับแถ้ตรงรุ่นนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับท่องทางการจิตต่อก็ Facebook Google นะครับ u ู u b e นะครับสตากอลสตาแกรมนะครับไลน์นะครับ CK การช่างนะครับภาษาอังกฤษนะครับอยุทยานะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ CK ตัวเดียวนะครับภาษาอังกฤษนะครับที่เหลือภาษาไทยทั้งหมดนะครับโอเคนะครับชัดเกณฑนะครับประมาณนี้ครับ 0928647570นะครับเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับขอบคุณมากครับ